แฟนช่องเจ็ดตัดพ้อทำไมสายเลือดสองหัวใจทำกับฐิสาแบบนี้ เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจของช่อง เจ็ด เอช ดี แม้เรตติ้งจะถือว่าทำออกมาได้ดี แต่กลายเป็นว่าก็มีหลายเสียงที่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในหมู่ของแฟนๆนางเอกคนดังฐิสา วริฏฐิสา เพราะตลอดทั้งเรื่องทำเอาเซ็งกับบทบาทที่จืดชืดไร้รสชาติ แทบจะเรียกว่านางรองของเรื่องแบบเต็มตัว จนออกปากบ่นกันเป็นแถวว่าละครเรื่องนี้จำเป็นต้องเอาฐิสามาแสดงเพื่อดันนางเอกใหม่ขนาดนี้เลยเหรอ กระทั่ง สอง อี พี ที่ผ่านมา แฟนๆ ถึงค่อยเริ่มยิ้มออกได้บ้าง เพราะถือเป็นการปล่อยของครั้งสำคัญของนุ่นที่รับบทโดยฐิสา เมื่อความจริงเปิดเผยว่าที่แท้เธอไม่ใช่สาวใสๆซื่อๆ แต่มีความร้ายเงียบอยู่เบื้องหลังในหลายๆเรื่อง แต่ปรากฏว่าถึงจะพีคก็พีคได้แค่นี้ เพราะพอนุ่นหรือฐิสาถูกจับเข้าคุก ก็เหมือนจะหมดบทบาทในเรื่องไปเลย เล่นเอาชาวเน็ตเซ็งกันอีกรอบ แห่ถามแบบรัวๆว่าถ้าจะให้มีเรื่องพีคแค่นี้ไม่จำเป็นต้องเอาฐิสามาเล่นก็ได้มั้ง เป็นนักแสดงธรรมดาธรรมดาในช่องคนอื่นๆก็ได้ ในขณะที่แฟนๆอีกด้านบอกว่าบทนุ่นไม่ง่ายเลยนะ ยิ่งซีนดราม่าเครียดจนเลือดกำเดาไหล ถ้าเอานักแสดงคนอื่นมาเล่นบทนี้ คนดูน่าจะเดาทางออกว่าบทนุ่นต้องมีอะไรมากกว่ารักสามเศร้าแน่ๆ บทเหมือนไม่มีอะไรมาถึง สิบ อี พี แล้วต้องเล่นเหมือนบทจืดจาง มาทำอะไรในเรื่องนี้ หรือเป็นตัวขัดจังหวะพระนาง จนคนดูเชื่อว่าบทแย่ต้องใช้ความสามารถขนาดไหน ละครยังเหลืออีกหลาย อี พี ต้องรอดูต่อไปว่าบทนุ่นจะพีคอีกไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวของที่ดูทุก อี พี และหรือบางทีฆาตกรตัวจริงจะเป็นนุ่นก็ได้ ใครจะรู้ต้องติดตามชมกันต่อไป